สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
แกะของกัน
แกะกล่องกัน
อะไรก็ไม่รู้เลย
และอะไรอยู่ในนี้
อะไรก็ไม่รู้
โอ้อะไรก็ไม่รู้อยากรู้ไหม
ไม่รู้
อยากรู้ไหม
รู้
อยากรู้อ่ะก็จะไปดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
ปิ๊บ
อู้เรามาดูกันค่ะ ตัดเลยนะ
ตัวได้ยิงปิ๊บ
กดตัดแต่จุดจุดกก็ยิงกิ๊กมาแกะดูนะคะ
ดำดำดำ
ข้างในนี้นะคะเป็นกล่องเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆคืออะไร
ดำดำดำ
ดำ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 ทำทำทำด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 ำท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 ำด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 ำเอาหนึ่ง one two three four five เอาอีหยังวะนี่ไงนี่
ว้าย
เอา
ว้ายว้ายว้าย
นี่อะไรนี่
เอามาให้หนูอย่าง
โอ้ยข้างในนะคะ
ไอ้ของพี่
มีห่อบับเบิ้ลมา
ของพี่ชาน้อยเล็ก
สิ่งที่มีในกล่องก็คือ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมย้อมผมทำสีผมเป็นผ้าคลุมทำสีผมนะผ้าคลุมทำสีผมนี่นะคะ
ของป้านางนี่แหละแล้วลูกค้าจะมาอันนี้แหละ
ผ้าคลุมเอาไว้ย้อมผมนะคะก็ใช่ใช่ใช่เป็นพลาสติกนะคะ มีความเหนียว เป็นตีนตุ๊กแกนะคะ โอเคพอดีเลยได้เปลี่ยนตัวใหม่นะคะ ตัวเก่ามันเริ่มเลอะแล้ว
ผม
สั่งมาได้2ชิ้นนะคะ
จะเอาไปหา
ต่อมาอีกอันหนึ่งคือตำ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 ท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 ำ
มันคืออะไรนี่
มันคืออะไรเนี่ย
แม่มันคืออะไรมันก็ไม่รู้เลยนี่
ก็ไม่รู้เลยนี่นา
ว้า
โอ้
มีโค้งมีโค้งนี่แหละ
ใช่เหรอว้าวอันนี้เป็นหวีไดนะคะหวีไดนี่หวีไดค่ะหวีไดผมนะคะไว้สำหรับไดผมม้วนผมโลผมนะนี่หวีไดผมนี่หวีไดผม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 นะคะเอาไว้อันนี้นะคะ อันนี้เป็นที่ครอบค่ะ เป็นที่ครอบหูระหว่างแบบว่าทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะชิ้นเล็กๆนะ เวลาทำสีผมใช่ไหม หูเลอะหูจะชอบเลอะใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ครอบตรงหูของลูกค้าได้หรือว่าหูตัวเองนะคะ เวลาเราจะทำสีผม ครอบไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้หูมันเปื้อนนั่นเองค่ะ แก้วมาล่า โอเคสำหรับกล่องนี้แกะไปเรียบร้อยแล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะเรามาจะแกะกล่องกันให้ดูนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีลูกค้าก่อน สวัสดีค่ะ เอา สวัสดีค่ะ เอา บ๊ายบายกันบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายจุ๊บยัง
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ